สวัสดียามเย็นค่ะ ตอนหกโมงเย็นนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปปักหมุดแต่ละภาคที่นุ้ยจัดทำขึ้นมานะคะ เตือนเกี่ยวกับเรื่องพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในวันนี้ คือวันที่สามถึงวันที่หกเมษายนค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่าแต่ละภาคเนี่ยจะมีฝนมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เรามาดูที่ภาคเหนือกันค่ะ ภาคเหนือที่อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก มีฝนตกตอนหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มในวันนี้นะคะ ฝนหนักค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอนตีหนึ่งยาวไปจนถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ปริมาณฝนหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มเนี่ย สิบสามจุดสอง มิลลิเมตร ตีหนึ่งถึงหกโมงเช้า สิบสองจุดสาม มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ มีฝนตกตอนตีสองค่ะ ถึงแปดโมงเช้านะคะ ปริมาณฝนตอนตีสองถึงหกโมงเช้าเนี่ย สองจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก มีฝนตกตอนหนึ่งทุ่มถึงตีสามนะคะ ปริมาณฝนหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืน สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร เที่ยงคืนถึงตีสาม สิบแปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย มีฝนตกตอนหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอนตีหนึ่งนะคะ ยาวไปจนถึงเช้าเลยค่ะ ปริมาณฝนหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ตีหนึ่งถึงหกโมงเช้า สิบจุดสาม มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ มีฝนตกตอนหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอนเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าเลยนะคะ ปริมาณฝนหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ย สามจุดเก้า มิลลิเมตร เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้า สิบจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน จังหวัดนครราชสีมาที่อำเภอโนนสูง มีฝนตกตอนหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม แล้วก็ตกอีกทีตอนห้าทุ่ม ยาวไปจนถึงตีสามค่ะ ปริมาณฝนหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม สี่จุดหก มิลลิเมตร ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอโนนไทยมีฝนตกตอนหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ แล้วก็ตกอีกทีคือเที่ยงคืนถึงตีสี่ค่ะ ปริมาณฝนหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม หกจุดหก มิลลิเมตร เที่ยงคืนถึงตีสี่ เจ็ดจุดสาม มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะคะ มีฝนตกตอนหกโมงเย็นค่ะ ตกอีกทีตอนสามทุ่ม แล้วก็ตกอีกทีนะคะ ตอนเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้เลยค่ะ ปริมาณฝนหกโมงเย็นก็ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร สามทุ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้านะคะ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะคะ ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ มีฝนตกตอน หกโมงเย็นค่ะ ถึง สองทุ่ม แล้วก็ตกอีกทีตอนเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ปริมาณฝน หกโมงเย็นถึง สองทุ่ม สองจุดสาม มิลลิเมตร เที่ยงคืนถึง หกโมงเช้า แปดจุดสาม มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะคะ ที่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น มีฝนตกตอนตีหนึ่งถึงเก้าโมงเช้าเลยค่ะ ปริมาณฝนตีหนึ่งถึงหกโมงเช้าเนี่ย เก้าจุดสี่ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะคะ ภาคกลางที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เย็นนี้และคืนนี้ไม่มีฝนค่ะ มีฝนตกพรุ่งนี้ตอน เก้าโมงเช้านะคะ แล้วก็ตกทั้งวันด้วยค่ะ ที่อำเภอแม่เปิล จังหวัดนครสวรรค์ มีฝนตกตอนหนึ่งทุ่มถึงตีสี่ค่ะ ปริมาณฝน หนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืน ห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ เที่ยงคืนถึงตีสี่ สามจุดห้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี มีฝนตกตอน สองทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะ ตกอีกทีตอนเที่ยงคืนยาวไปจนถึง สิบโมงเช้าเลยนะคะ ปริมาณฝน สองทุ่มถึงสี่ทุ่มเนี่ย สามจุดหก มิลลิเมตร เที่ยงคืนถึง หกโมงเช้า เก้าจุดหก มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี มีฝนตกตอน หกโมงเย็นยาวไปจนถึง เจ็ดโมงเช้านะคะ ปริมาณฝน หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน ยี่สิบเอ็ดจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ เที่ยงคืนถึง หกโมงเช้า สองจุดเจ็ด มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคตะวันออกที่อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ มีฝนตกตอนหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืน ตกอีกทีตอนตีหนึ่งถึงพรุ่งนี้เกือบทั้งวันเลยนะคะ ปริมาณฝน หนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืน ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร เที่ยงคืนถึง หกโมงเช้า เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะ ที่อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี มีฝนตกตอนหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม ตกอีกทีตอนเที่ยงคืนยาวไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ ปริมาณฝน หนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร เที่ยงคืนถึง หกโมงเช้า สามสิบแปดจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร เย็นนี้และคืนนี้ไม่มีฝนนะคะ พรุ่งนี้มีฝนตกตอนบ่ายๆค่ะ ฝนหนักนะคะ ที่อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา มีฝนตกละอองค่ะ ตอนหนึ่งทุ่ม ปริมาณฝนแค่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่จังหวัดยะลาโดยรวมนะคะ มีฝนตกตอนหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มค่ะ ปริมาณฝนไม่ได้มากนะคะ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน ที่อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต มีฝนตกตอนเที่ยงคืนถึงตีสามค่ะ ปริมาณฝน สองจุดห้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ แต่ฝนละอองละอองนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ มีฝนตกตอน สามทุ่มถึงตีสามค่ะ ปริมาณฝน สามทุ่มถึงเที่ยงคืน หกจุดห้า มิลลิเมตร เที่ยงคืนถึงตีสาม สี่จุดสาม มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ จบคลิปปักหมุดเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ Nuis ปักหมุดที่ไหนนะคะ บอกกันมาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย